ทีนี้ก็มาถึงคำที่สอง คือคำว่าจงเป็นคนอกตัญญู ตามปกติเราก็ได้ยินได้ฟังว่าต้องเป็นคนกตัญญู ใครๆก็นิยมนับถือผู้ที่มีความกตัญญู สอนลูกสอนหลานให้มีความกตัญญู แต่ในที่นี้ทำไมมาพูดว่าจงเป็นคนอกตัญญู ข้อนี้มีทางที่จะอธิบายได้เป็นสองอย่าง หรือหลายอย่าง ที่อธิบายกันอยู่โดยทั่วๆไปนั้น ท่านทั้งหลายอาจจะไม่เข้าใจ แต่ก็ควรจะลองฟังดู คือเขาแปลความไปในทำนองที่ว่า เป็นผู้ รู้ จากสิ่งที่เหตุปัจจัยอะไรปรุงแต่งไม่ได้นั่นเรียกว่าเป็นคนอกตัญญู อกตะแปลว่าสิ่งที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ อัญญูแปลว่ารู้ อกตัญญูเลยแปลว่าผู้รู้จากสิ่งที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ สิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ก็มีแต่นิพพานอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นผู้รู้นิพพานไป คนอกตัญญูคือคนที่รู้พระนิพพาน อย่างนี้ก็มี ทีนี้จะไม่อธิบายอย่างนี้ก็ได้ อธิบายตรงๆไปในทำนองเดียวกับคำว่าศรัทธา คือว่าการที่ยึดมั่นถือมั่นบุคคลนั้น มันทำให้เกิดการผูกพัน เช่นเป็นหนี้บุญคุณหรือจะต้องทดแทนคุณเป็นต้น แต่ถ้าได้เป็นผู้ปฏิบัติถึงขนาดที่ ไม่มีความรู้สึกเป็นบุคคลตัวตนเราเขาแล้ว ความรู้สึกผูกพันในทางบุญคุณก็เป็นอันว่าสูญสิ้นไปจากจิตใจของบุคคลผู้นั้น จะเหลืออยู่ก็สักแต่ว่าทำไปตามขนบธรรมเนียมประเพณี คือผู้ที่ ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตนของตนเรื่องสัตว์บุคคลแต่ประการใดแล้ว ย่อมถอนความรู้สึกที่ว่าเป็นหนี้บุญคุณ หรือเป็นเจ้าหนี้บุญคุณ ได้ด้วย เลยเพิกถอนความรู้สึกที่ว่าจะต้องกตัญญูหรือจะต้องอะไรอย่างนั้นได้โดยสนิทใจด้วย แต่แล้วในทางปฏิบัตินั้นยังคงปฏิบัติเหมือนที่คนทั้งหลายเขาปฏิบัติกัน ยกตัวอย่างเช่นพระอรหันต์ ท่านไม่มีความรู้สึกเรื่องสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ความรู้สึกที่จะผูกพันให้ลำบากเรื่องการทดแทนคุณกตัญญูอะไรทำนองนี้ย่อมมิได้มี ไม่มีความทุกข์ไม่มีความวิตกกังวลเพราะเรื่องนี้ แต่แล้วท่านก็ยังปฏิบัติ ไปตามที่ นิยมกันอยู่อย่างไรในหมู่มนุษย์ เพื่อว่าจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ความ เป็นคนอกตัญญูในลักษณะนี้ มีหลักเกณฑ์อยู่ที่ว่าเป็นผู้ไม่มีความรู้สึกเป็นตัวตน เป็นสัตว์บุคคลเราเขา เพราะฉะนั้นเมื่อสอนว่าจงเป็นคนอกตัญญู ก็หมายความว่าเป็นผู้ปฏิบัติให้ถึงที่สุด จนละความรู้สึกว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเสียได้นั่นเอง ท่านลองคิดดูให้ดีๆอย่าได้เข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ว่าการสอนที่สอนให้เป็นคนอกตัญญูนี้ ไม่ได้มีความหมายตามธรรมดาสามัญ ที่คนธรรมดาสามัญแล้วฟังอธิคนธรรมดาสามัญฟังแล้วเข้าใจเอาเอง ว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างไรไปแล้ว สอนคนให้อกตัญญู แต่ความหมายของท่านนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนกับที่คนธรรมดา สามัญเข้าใจหรือพูดกันอยู่ นี่ก็เป็นเรื่องของความหมายอีกเหมือนกัน ที่เราจะต้องศึกษาความหมายของคำแต่ละคำไว้ให้ครบถ้วน ให้ถูกต้องตามกรณีนั้นๆว่า คำพูดนี้เป็นคำพูด ตามธรรมดา หรือเป็นคำพูดพิเศษที่มีความหมายลึกไปกว่าธรรมดา หรือยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือมีความหมายกลับตรงกันข้าม กับที่พูดกันอยู่ ตามธรรมดาเอาเสียทีเดียว คำต่อไป คือสันทิเฉโทซึ่งแปลว่า จงตัดช่องฝาเรือน อย่างที่ คน เป็นขโมยเป็น คนตัดช่องย่องเบาเอาทรัพย์ของผู้อื่น ก็ใช้คำนี้เหมือนกัน ว่าเป็นคนตัดช่องฝาเรือน ในทางธรรมะนั้น คำว่าสันธินั่นก็แปลว่าที่ต่อ ตรงที่แผ่นกระดานมันต่อกันนั่น เป็นที่ที่งัดแงะ ให้เกิดช่องสำหรับเข้าไปในเรือนได้ ตัดที่ต่อแห่งฝาเรือน แล้วก็เข้าไปขโมยของในบ้านได้ คำนี้ก็เหมือนกัน มีทางที่จะอธิบายได้เป็นหลายอย่าง ถ้าคำว่าสนธิ มีความหมายเป็นเพียงที่ต่อ แต่อย่างเดียวแล้วก็หมายถึงกิเลส กิเลสเป็นที่ต่อ ต่อภพนี้กับภพอื่นต่อชาตินี้กับชาติอื่น ก็ได้ หรือว่าเป็นเครื่องต่อ ในระหว่างกิเลสกับกรรมและผลของกรรม แล้วก็ต่อมายังกิเลสอีกเพื่อให้เกิดวนเวียนเป็นวัฏสงสาร โดยอาศัยกิเลส เป็น เครื่องต่อ ไม่ให้ขาดตอนลงได้ดังนี้ก็ได้เหมือนกัน ในลักษณะเช่นนี้การตัดที่ต่อก็คือการ ตัดกิเลสนั่นเอง หรือจะพูดกันให้มาก ไปอีกก็ยังได้ว่าตัดช่องฝาเรือนเข้าไปขโมยของในบ้าน ก็อธิบายไปในทำนองที่ว่า บ้านเรือนนี้ก็คือความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่าบุคคล ตัวตนเราเขาตัวกูของกูนี่เอง ก็พยายามตัดช่อง เข้าไปให้ได้ เพื่อจะไปขโมยทรัพย์สมบัติของมันให้หมดสิ้น คือทำลายความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูนี่เสียให้หมดสิ้น อย่างนี้ก็ยังได้ มันมีความหมาย ที่มีประโยชน์ เป็นความหมายที่แสดงถึงการตัดกิเลส ไปทั้งนั้น ไม่มีอะไรนอกไปจากนั้น สนธิแปลว่าเงื่อนสำหรับต่อกัน นั่นหมายความว่า เพราะมันมีเงื่อนสำหรับต่อกันนี่แหละ มันจึงไม่ขาดตอนลงได้ มันทำให้คาบเกี่ยวกันไปเรื่อย จนกระทั่งเป็นวงกลม วนเวียนเป็นวัฏสงสาร เหมือนกับห่วงโซ่ ที่คล้องกัน เป็นห่วงห่วง มันต่อกันระหว่างห่วงนั้น ก็ต้องทำลายที่ต่อนั้นคือตัดห่วง ให้ขาดออกไป ก็กลายเป็นคนตัดช่อง เหมือนคำเดียวกับคำว่าตัดช่องย่องเบา ที่เราภาคภูมิใจ ที่จะเป็นขโมยตัดช่องย่องเบา เราก็ต้องเป็นให้ถูก ตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงมุ่งหมาย ตัดช่องย่องเบา ก็ไปขโมยของของตัวกูของกูให้หมดสิ้น อย่าให้มีกิเลสเหลืออยู่เลย นั่นแหละ เป็นนักตัดช่องย่องเบา ตามที่พระพุทธเจ้าท่านแนะนำ หรือถึงกับเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าในข้อนี้ด้วย แต่แล้วก็ต้องระวังให้ดีๆ ในเรื่องเกี่ยวกับความหมาย ถ้าถือความหมายผิดแล้วไปตัดฝาเรือนเขาก็จริง จริงแล้ว ก็จะต้องถูกจับไปใส่ตาราง แต่ถ้าถือความหมายถูกต้องแล้ว ก็กลายเป็นพระอรหันต์ไป เพราะการตัดช่องย่องเบา ขโมยเอาทรัพย์สมบัติ ของกิเลสไปทำลายเสียจนหมดสิ้น คือหมดตัวกูและหมดของกูดังนี้